องค์อัครศาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงให้ประชาชนชาวไทยได้เห็นและมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงตั้งมั่นและทรงใช้อำนาจอธิปไตยไปตามครรลองคลองธรรมและตามบทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่สำคัญยังทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกที่ดีของศาสนาพุทธทรงผนวดเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาและยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนสมเด็จพระบรมชนกนาถนานับประการและในปัจจุบันยังทรงสืบสานพระราชภารกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการศาสนาในทุกศาสนาโดยไม่แบ่งแยกและทรงมีพระเมตตาต่อศาสนิกทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน นับเป็นบุญของคนไทยที่ได้อยู่ภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ขอถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพื่อเป็นมิ่งขวัญให้แก่ประชาชนชาวไทยตราบนานเท่านาน